ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ้าวยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม หลายคนบอกว่าเอ๊ะไม่เห็นคลิปปู่เยี่ยมออกนะไม่เห็นสักทีนะอยู่ใน YouTube ไม่มีเลย เลิกทำแล้วเหรอเขาว่านะ คุณเหมียวคุณอะไรนะโทรมาจากภูเก็ตนู่นติดตามมาตลอดสี่ห้าปีแล้วว่างั้น เดี๋ยวนี้ไม่เห็นว่างั้น อ้าวท่านใดที่ไม่เห็นก็ พิมพ์ค้นหาใหม่นะกดแว่นขยายปุ๊บ นะตรงหัวโทรศัพท์นะเราดู YouTube อยู่เราเลื่อนปัด YouTube มาไว้ข้างล่างเลยแล้วกดแว่นขยายปั๊บ แล้วก็ กดไมโครโฟนปั๊บแล้วก็พูดว่า ปู่เยี่ยมพารวยนะมันก็จะพิมพ์ขึ้นหน้าจอนะแล้วเราก็กดติดตามไว้นะ ชมแล้วก็กดติดตามไว้นะ ใครที่มีลิงก์ผูกลิงก์ไว้นะมันจะไม่พลาดจากการรับชมรับฟังทางช่องนะครับผม ถ้าใครไม่กดติดตามไว้มันก็จะบางทีก็จะพลาดนะไม่ค่อยโผล่นะ อ่ะงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะแปดศูนย์หกสามให้ ให้ไปในคลิปหนึ่งนะเข้าแล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยเข้าเพราะว่าจับทางมันถูก หลักหลักร้อยมันไอ้งวดที่แล้วมันแสนหมื่นพันเก้าห้าหนึ่งไอ้เก้าสามหนึ่งนะมันล่างมันมาหนึ่งตัวนะมันมาทั้งเก้าทั้งหนึ่งนะ งวดนี้เหมือนกันนะ มันมาตัวไหนนะ อ่า อ่าเดี๋ยวดูในคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าพูดมากพูดมาก อ่าเรามาตามรับชมทาง ช่องสักก่อนนะ เรามาฟังคำเตือนกันสักก่อน นะครับผม อ่าพอจอกล้องมาทางนี้ได้องศาแสงก็เจอนาข้าวเหมือนเดิมนั่นแหละนะ อ่าฝั่งโน้น ไถพรวนเรียบร้อยแล้วเตรียมจะลงอ้อยนะ ปีนี้ทำเยอะหน่อย นะครับผมอ่าชมแล้วก็มาติดตามคำเตือนกันเลยนะ เดี๋ยวเลื่อนเพจก่อนนะครับผม อ่าคำเตือนนะฮะคำเตือนคำเตือน บอกว่ายังไงรู้ไหม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม อ้าวใครโชคดีบ้างอ้าวเตือนกันหน่อยนะเก้าสี่สามเก้าห้าหนึ่ง ให้ระวังนะระวังตรงนี้ระวังตรงนี้ ตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะ ระวังตรงเก้าห้าหนึ่งเนี่ยมันจะมานะ มันมาตรงนี้นะ เดี๋ยวชี้ให้ดู ตรงนี้นะเก้าเจ็ดสี่สามเนี่ยมันจะมาหนึ่งตัวนะ เหมือนงวดที่แล้วมันก็มานะนี่งวดที่แล้วเอาให้ดูนะ งวดที่แล้ว เก้าสามหนึ่งระวังมันจะมาหนึ่งตัวนะแสนหมื่นพันนี่ มันมาตัวไหนรู้ไหมเก้ามันก็มาหนึ่งมันก็มาเห็นไหมเห็นไหมนะ อ้าวงวดก่อนนู้นนะฮะ เจ็ดสองสอง มันมาหรือเปล่าล่ะนะ หนึ่งต่อข้อสิบหกต่อข้อ ศูนย์สองแล้วมาสี่หกอ้าวไม่มามาเฉพาะวันนี้แต่ แอบดูนะมันจะมาอยู่ซะเรื่อยนะฮะ เอาไปสี่นาทีแล้วใครโชคดีบ้างนะฮะเอาเลขวิ่งนะครับผม งวดต่อไปก็สี่ห้าหกนะฮะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเป็นเลขลับ มันจะรับตัวไหนงวดที่แล้วนะเก้าศูนย์หนึ่งนะศูนย์กับหนึ่งจะต้องมานะ งวดนี้สี่ห้าหกเอาหลาย หลายช่องนะฮะหลายคน ทั่วประเทศตอนนี้รู้ความลับตรงนี้แล้วเลขวิ่งนะพากันเอาไปทำเยอะแยะนะ บางคนบอกว่าสี่มางวดนี้เก้าสี่อย่างเดียวนะเก้าสี่ตัวเดียวแม่นแม่นว้า เก้าสี่บางคนก็เอาห้าบางคนก็เอาหกเอาเอาตัวไหนไม่ว่าขอให้มันถูกนะครับผม อันนี้เราแบ่งปันกันเอาไปทำเอาไปใช้ไปคำนวณให้มันเข้านะ เอฟ ซี แฟนช่องหรือช่องอื่นๆก็ คำนวณให้มันเข้านะเลขสามตัวนี่มาเป็นเลขวิ่งเรานะเข้ายาวสองสามปีแล้ว นี่สถิติมันนะ เข้ายาวเลยนู้นตั้งแต่งวดสี่หนึ่งสามมานะ มาถึงงวด ห้าหนึ่งก็ยังเข้าอยู่นะสี่สี่หกห้าหนึ่ง มัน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 พลาดแค่งวดสองงวดนะนี่นี่งวดนี้พลาดนะ นี่แปดหนึ่งสองมาห้าหกเจ็ดจะต้องมานะ แต่ถือว่าไม่พลาดนั้นไปล่างนะครับผมนี่เห็นไหม อ่า เลขแทนกันจำขึ้นใจได้แล้วแหละหกหนึ่งเจ็ดสอง แปดสามเก้าสี่ศูนย์ห้านะ เลขกากบาทนะครับผม ให้ไปสามตัวนะเข้าที่ชุดโต๊ะนะห้าหนึ่งเก้าเห็นไหมสี่ศูนย์แปดหกศูนย์แปดสี่หนึ่งเก้า หกหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าแล้วก็ห้าหนึ่งเก้านะเข้าที่ห้าหนึ่งเก้านะครับผม หมากล้อมน้อยนะฮะให้กี่ตัวให้กี่ตัว หมากล้อมน้อยให้ สิบหกตัวนะ เดี๋ยวมีเวลาจะทำให้นะเข้าช่องนี้นะครับผม เข้าหมดเลยเข้าหมดเลย เดี๋ยวขีดให้ดูนะ นี่นี่นี่ชุดนี้นะนี่เลขวิ่งมันเก้าศูนย์หนึ่งนะ มันมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะนี่แถวนี้ทั้งแถวนะ จับมัดคอกันก็เข้าห้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าห้าแล้วฮะ ในศูนย์แปดแปดศูนย์ไม่ไม่ไม่เข้านะ อ่าแต่มันก็มีศูนย์หนึ่งนะนี่ เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะฝั่งเลขคู่มีศูนย์แปดแปดศูนย์ ฝั่งเลขคี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าหนึ่งเอาเข้า อ่างวดนี้เลขสอดแนมนะเข้าไหมเข้าไหม เข้าแต่คู่ทางนะห้าเก้าเก้าห้านะครับผมเลขสอดแนมก็วิ่งศูนย์หนึ่งเหมือนกัน อ่ะมาดูเลขตัวนี้นะ อ่าเข้า หนึ่งห้าไม่กลับนะไม่กลับให้นะฮะอ่ากลับเองนะเลขน้อยชุด หกห้าเจ็ดห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้านะฮะ อาจจะวิ่งบน นะครับผมงวดนี้ มาที่หนึ่งห้าเห็นไหมเห็นไหม นี่วงให้สองวงนะ สามหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้านะฮะ ให้หนึ่งหนึ่งเก้ากับหนึ่งห้านี่เห็นไหมเห็นไหม ก็ต้อง จับมัดคอกันนะได้เก้าหนึ่งห้าพอดีนะฮะ อ่ะไปเร็วๆรัวๆนะ สูตรรองรับตัววิ่งนะอ้าวให้ถูกอีกแล้วนะนี่หนึ่งห้ากับหนึ่งเก้าจับมัดคอกันนะ ให้สีแดงที่ตรงเก้าหนึ่งห้านะฮะ นี่เห็นไหม ห้าหนึ่งเก้านะอ่า ติดทั้งคู่โต๊ดคู่ทางนะ มันได้แค่นี้นะ อ่าต่อไป หมากล้อมใหญ่นะ เข้าตรงนี้นะเรียงแถวกันเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมหนึ่งห้าเก้าเก้าห้าหนึ่งนะอยู่ตรงนี้ แต่ไม่จับหนึ่งห้าให้นะไม่มี อ่ะเรามาตามสูตรมหาง่ายนะหมดเวลาแล้วนะ แต่จะเขียนให้ดูนิดหน่อยนะ สูตรมหาง่าย สูตรมหาง่ายเอาเลขวิ่งตัวไหนนะอ่าเราตั้งลงไปเลยนะ อ่าทวนให้สองงวดนะสี่สี่หกก็ตั้งหกนะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ตั้งซะเยอะแยะเอาตัวไหนนะเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอานี้เดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะ ยิงไว้อย่างนี้นะ อ่า ยิงมาทางนี้ก็ได้นะอ่ายิงมาทางนี้ก็ได้นะอ่า จะได้เลขเก้าศูนย์หนึ่ง อ่าสี่ห้าหก แล้วก็ศูนย์หนึ่งสอง อ่าเราก็จะได้ ยิงเข้าหากันนะสี่ห้าหกยิงไว้ตรงนี้เลยนะ ถ้าตรงนี้จริงๆเลขวิ่งเราได้ ได้ที่ศูนย์กับหนึ่งนะ มันชนกันนะศูนย์หนึ่ง ทางนี้ก็ สี่ ห้าหก เลขวิ่งอยู่ทางนี้นะมันจะเอาตัวนี้นะ นี่ สี่ห้าหก ศูนย์หนึ่งนะ อ่ะ ผลออกมาก็จะได้ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สี่หนึ่งห้าหนึ่ง ประมาณนี้นะ อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้อ้าวตั้งลงไปเลยหนึ่งนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ้าว เอาตัวไหนล่ะทีนี้ เลขวิ่งเอาตัวนี้นะเดี๋ยวจะมาร์คให้ สี่ห้าหกเอาช่องอื่นๆ เอฟ ซี ท่านแอดมินท่านอื่นนะ หลายคนนะก็เอาสี่ห้าหกเหมือนกันหมดนะเพราะว่า เขาเอาจากคลิปของปู่เยี่ยมพารวยนะเดี๋ยวตอนนี้ทุกคนเข้าใจกันหมดแล้วนะ ก็ขอขอบคุณที่นำไปเผยแพร่นะให้มัน ได้ตรงๆกันเลยนะ อ่าจับตัวไหนครับผมสี่ห้าหกวิ่งนะ สี่ห้าหกนี่ตัววิ่งมันนะ เก้าศูนย์หนึ่ง อ่ายิงใส่ตรงนี้นะ สี่ห้าหกมาห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดยิงมาทางนี้ก็ จะได้ส่วนมากเป็นเลขล่างนะ อ่าแล้วจับลองดูนะครับผม จะได้ตัวไหน สี่ห้าหกอ่าผมจับหมดเลยนะ เอาสีแดงดีกว่า เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก อ่าได้เก้าตัวนะ เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว เม็ดเดียวเม็ดเดียว เอาน้อยๆนะอ่าจะเอาตัวไหนนะอ่า ขอแค่สามหางนะศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หก อ่าเม็ดเดียวไปเลยนะ ไม่ศูนย์ห้าก็ศูนย์หกนะอ่าประมาณนี้ ศูนย์สี่ก็ไม่ทิ้งนะอ่าเอาหมดเลยสรุป สามชุดนะ อ่ารอผลกันนะครับผมวันที่สิบหก นะครับผมหมดเวลาพอดีครับผม ผมลาพาจากเท่านี้นะเลขมหาง่ายเราก็ได้เลขวิ่ง สี่ห้าหกเลขตัวประกบก็เก้าศูนย์หนึ่งกับห้าหกเจ็ดนะฮะ อันนี้ประกบเองนะสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเนี่ยประกบลงมาเองนะ อาหามลาพาจากเท่านี้นะครับผม จอมาทางนี้ก็เจอ ทุ่งข้าวเขียวๆอีกนะ มาทางนี้ก็เจอป่าอีกอาหามลาพาจากเท่านี้นะครับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องปู่เยี่ยมพารวยด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ